Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate, Muhammad always smiled, beloved of Allah. Muhammad the brave, Muhammad is the one, he's the seal of the prophets of Allah. I wanna walk like you, talk like you, read my Quran just like you. Wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah. I wanna smile like you, breathe like you, read my salah just like you. Wanna be like you.
ก่อนที่ผมจะเป็นนักเขียนคนก็บอกว่าคุณจะเขียนหนังสือได้เหรอใครจะอ่านหนังสือคุณ
ครับ อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเป็นนักเขียนที่ขายดีให้ดูไม่ใช่เป็นนักเขียนธรรมดานะเป็นนักเขียนที่ขายดีให้ด้วย
ครับ ให้ดู อืม ครับ ขึ้นไปอีก step หนึ่งอืม
ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตแบบผิดๆเราพูดคำว่าคิดบวกกันเป็นแฟชั่นแล้วเราก็คิดบวกไม่ได้จริงๆสมองมนุษย์เหมือนกับคอมพิวเตอร์
อืม อืม อืมอืม อืม
ถ้าเราใส่1 บวก 1ไปก็เท่ากับ2ถ้าเราใส่เรื่องไม่ดีไปมันก็จะออกมาเป็นเรื่องไม่ดี
อืม อืมอืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เราห้ามมันไม่ได้ด้วย
อืม
สมมุติผมห้ามอันนี้คือทดสอบเลยนะ
ครับ อืม
สมมุติผมห้ามฮัมซะและคุณอิมรอนนะครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านทดสอบเลยนะฮะ
ครับ
ว่าห้ามนึกถึงโดราเอมอน
ไปแล้วครับ
ห้ามนึกถึงอุลตร้าแมน
ไปแล้วครับ
ห้ามนึกถึงซูเปอร์แมน
นึกหมดเลยครับ
นึกหมดเลยป่ะ
มันมาแล้วครับมันมาหมดแล้วครับ
ครับ
พอเราบอกว่าห้ามฉันจะห้ามคิดเรื่องร้ายๆมันก็จะคิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
อืม
อืมครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเราเคยเห็นมันไง
อืม
เมื่อไหร่ที่เราคิดบวกคิดว่าเราทำได้
ครับ อืม
ฉันเป็นอย่างนั้นได้ฉันทำอย่างนี้ได้มันก็จะเป็นได้จริงๆหลายครั้งที่มีคน
ครับ
เดินมาแล้วก็น้ำตาไหลแล้วก็ขอบคุณเราว่าเอ้ยเขาประทับใจมากเขาดีใจมาก
อื ม อืม
ที่มาได้ฟังอะไรแบบนี้
อืมอืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกดีมากกว่า
ครับ
ได้เงินอีกพระเจ้าของศาสนาคริสต์
ศาสนาอิสลาม
กับอิสลามเนี่ยเป็นองค์เดียวกัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็อยากรู้ว่า
รายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันยังไง
ว่าพระเจ้าองค์เดียวกันใช่ไหม
ใช่ไหม
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasul.